เยี่ยมเยี่ยม
รับ 3 มื้อเพิ่นว่าจังสิเช้าเด้อข่อยอยู่บ่ได้น้ำควันนี่แหละข่อยสิเมื่อเด้อบัด
โอ้
แผ่น
ยกทีละสองนะ
เอาเบิดเลย
เอาเบิดเลยก็ได้
เบิดเลย
เอาได้จับกล้องบ่ได้มีคนโยแล้วบัดนี้นะ
อากาศใหญ่เลย คุณหมูแห้งอีหลีกับตูวี
ไว้วันนี้รู้บ่เรื่อง
สบายดีคุณหมูมาออกให้งานบ่
ออกให้งานให้
โอ้
ยูทูบเบอร์ช่วย
เป็นไดอันค่าจ้างจานโอให้เท่าไหร่นี่
ยังบ่ได้เคลียร์กับเพิ่นได้
ยัง เพิ่นยังบ่ได้ว่า
สบายดีสบายดีเอ้า
โอ้จ้างคุณหมูมานี่เท่าไหร่นี่ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนนำกันเนาะมานี่ก็บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่นอกประเทศก็แล้วแต่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบอส Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะในมื้อนี้ก็เดินทางมามอบหมายภารกิจที่ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะได้มอบให้พี่น้องเอ้ยก็คือไปซื้อผ้ากระจาดหรือว่าผ้าเฮือนล่ะพี่น้องมาให้สาวรจนาเพิ่นเนาะ ก็แบบว่าเฮือนเพิ่นน่ะหัวแล้วก็มานี่มีสังกะสีพี่น้องไอ้ที่ซื้อมาเบิ่งก่อนโอ้กล้องมันเป็นสังนี่นี่เด้เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยนั่นก็สิเป็นสังกะสีไว้กำลังเฮือนย่าเพิ่นเนาะก็ผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้แล้วทางทีมงานเฮาก็เลยได้ทำภารกิจจนค่ำพี่น้องเอ้ยมานี่ว่าสิเสร็จสมบูรณ์ช่ำนี้กันเนาะพี่น้อง ก็คือเอาเป็นว่า ไปเบิ้งไปพ้อกันเลยเนาะพี่น้องทางทีมงานเฮากับสิคนพากันญาติลงจากรถพี่น้องเอ้ยรถที่รถบ่าวแอแก่มาเพราะว่าอาศัยเพิ่นผู้ยูทูบเบอร์คือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเป็นว่าไปพบกับเพิ่นเลยเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบอสคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอสเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ไปพบพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะเว้าหลายไปกับ FC รำคาญพี่น้องเอ้ยโอ้พาด
นี่ลงพื้น
ปลาใส่น้ำหมอกเลยพี่น้องเอาลงปลาใส่น้ำหมอกเลยเอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
รับ 3 มื้อเพิ่นว่าจังสิเช้าเด้อข่อยอยู่บ่ได้น้ำควันนี่แหละข่อยสิเมื่อเด้อบัด
ควันแห้งหมดเลย
โอ้
แผ่น
ยกทีละสองนะ
เอาเบิดเลย
เอาเบิดเลยก็ได้
เบิดเลย
เอาได้จับกล้องบ่ได้มีคนโยแล้วบัดนี้นะ
ใหญ่ฝากระดาษใหญ่
ฝากระตาดใหญ่เลย คุณหมูแห้งอีหลีกับตูวี
ไว้วันนี้รู้บ่เรื่องงบลง
สบายดีคุณหมูมาออกให้งานบ่
สบายดีออกให้งานให้
โอ้
ยูทูบเบอร์มาช่วยเหลือมื้อนี้
เป็นไดอันค่าจ้างจานโอให้เท่าไหร่นี่
ยังบ่ได้เคลียร์กับเพิ่นได้
ยัง เพิ่นยังบ่ได้ว่า
สบายดีสบายดีเอ้าเป็นท่าอยู่บ่
โอ้จ้างคุณหมูมานี่เท่าไหร่นี่เฮียโอ
10,000
10,000เท่ากับจักบาทอ่ะนะ
20 บาท
20 บาทก็รู้ลาได้เนาะเขาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะ
โดยจ้างคุณหมู20 บาทมา ยกเครื่องยกของนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่
ก็บ่ว่ากันพอใจบ่
พอใจแฮงได้อันเบิ่งกันวิธีของกันยูทูบเบอร์
<laughs> น่านี่ก็สิเป็นเฮือนของเพิ่นเอื้อยรจนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย <coughs>
เดี๋ยวไปขึ้นไปพบพ่อกับน้องรจนากันเลยเป็นได้
มาบอกข่าวอันเรื่องราวแจ้งอันนี้ อันนี้บ่
แจ้งข่าวดีสะไพมันนี่พี่น้องเอ้ย
หลายรอบ
ก่อนสิเมื่อแล้วมาควัดพุ่งอยู่นี่
เด้อไอ้คิดโอ้ได้เชื่อไหมว่านุ่งเชื่อไหมวะน่ะ
โดยพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นไปแจ้งเอื้อยเพิ่นเลยไป
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเด้อ
เดี๋ยวว่าโอลิขึ้นก่อน
พี่น้องมาฮอดจอด
เอาว่าเป็นคนลาวนะ
ไม่ใช่
เออ
พากระตาดไฟอันนี้ติ ตามไปเนาะคันใดนี่ก็พอเฮ็ดใหม่ล่ะเด้ ยับเข้าไปอีกนะแม่
ดีใจเลย กลัวเพิ่นอึ้งเลยบ่บอส
บ่บอดบ่อยู่
บ่บอสไปใส่
ไปเหี่ยว เอาเอ้ย
โอ้ยทีมงานทำเนาะ ทีมงานใหม่
มานี่ก็มืดชุ่มแล้วยังบ่ได้เมื่อเนาะค่ำเติบเวลา5 โมงแล้ว ว่ามาสายพี่น้องเอ้ย
ผลงานของพ่อที่ชื่อพาที่ชื่อจังกะซีนั่นแหละเพราะว่าเบาลีว่าเงินเหลือ
โดยพี่น้องเอ้ย
เงินเหลือเบาลีก็ซื้อพากระจาดเลย
ต้องเอา มานั่งใกล้เพิ่นแหน่จักเทื่อนึงเพราะว่าบ่ได้เคยออกกล้องกับเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเทื่อดังคือเพิ่น
ใช่ปะ
บ่ว่าดอกพี่น้องโอ้คนน้อยตื่นแล้วตัวนี่ ไม่ได้เอ้ยเพิ่น ผัวเจ้ายังบ่ได้มาบ่
ยัง
ยังบ่ได้มา
จักโมงปกติ
โอ้จนค่ำบ่แล้วเบิ่งไผได้อ้ายเอ้ยมื้อนี้นะ
โดยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เออง่ายไปแขวดเถียงย่าน
เออ แม่น
ไผใหม่เถียงเจ้าบ่
ย่านแม่น
อ๋อ
โอ
หมดมื้อพุ่นเลย ไผฮอด
โดยก็คือ
มันลามทั่วหมดอ้าย
บัดเพิ่นมาแล้วให้เพิ่นไว้สังกะสีไว้ผ้ากระจาดเองเนี่ยเด้อ แล้วก็กระปอกกระปูก็ให้ไว้ก็ครับจนมือเจ้าเฮ็ดพุ่นละ
เฮาเมียนแล้วฮะอ้าย
ได้หยังแน่บ่โอ้เจ้ามามอบมานี่
ผ้ากระจาดสังกะสีเหล็กตะปูแล้วก็เครื่องมือสร้าง
อ๋อ
ครบสูตร
ครบนะเครื่องเกี่ยวกับมุงเฮือนเนาะ
โดย ถือว่าครบสูตรแล้ว
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดมานี่เนาะเพราะว่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเด้
โดยเขาได้ดำเนินแล้ว
ถ้าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นอาจสิได้หาซอกสร้างมาก็เป็นไปได้เนาะ
โดยว่าหัวสร้างไหนนั่นก็ได้เพราะว่าเขาถามเพิ่นแล้วเด้ทางด้านพ่อเพิ่นก็ฝากเงินมาก็งบมันก็จำกัดเพราะว่าได้แต่ชื่อของเราบอกแล้วว่า
อ๋อ
ได้แต่ชื่อของเด้อพอได้เพราะว่าจ้างสร้างก็ยันมันแพงแน่เพิ่นบ่เฮ็ดเองได้เฮาก็ต้องให้เพิ่นเฮ็ดเอง
แม่น
คนเฮาต้อง
โอ้ยมีแต่ <coughs> เอานี่ลงแบบน่ากะตีได้เนาะ
แม่น
บ่แม่นสิถ้าแต่ความช่วยเหลือเนาะ
ต้องมีความ พยายามอ้ายเฮาก็บอกผัวอยู่เฮาก็ได้
โอ้ ย
เวลาเฮ็ดก็เจ้าก็เอาลูกน้อยน่ะไปนอนอยู่เรือนแม่เฒ่าก็ได้
เขา แม่นอ้าย
เพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาก็ปั่นเพิ่นกินอยู่เด้
เลย
เพิ่นก็แพงหลานอยู่
โอ้ยเฮามั่งมันก็บ่กี่ชั่วโมงหรอกเนาะ
บ่าวบอสที่เข้ามานั่งกล้องมานี่บ่าวบอสยิ้มได้เพราะว่าดีใจน้ำเอื้อยเพิ่น
มันมีแนวให้บ่าวบอสยิ้มต่างหากบ่จ๊ะ
เพิ่นขายน้ำปั่นบ่
บ่ บ่ว่าดอก บ่าวบอสคน แบบว่านอกใจลูกใจเมียบ่ได้ดอกเนาะ
โดยโดย
เป็นไดเอ้ยรู้สึกดีใจอยู่บ่นี่
ดีใจจ
เว้าออกจากหัวใจเราได้กับข่อย
นเว้าบ่ออกพุ่นแหละอ้ายเอ้ยเฮาได้
อึ้งไปเลยบ่
แม่น
อึ้ง
มื้อนี้เป็นได้หลายอย่างแน่ได้รถถีบแน่ได้
ได้ปลานินพร้อม
เครื่องแน่แม่นเฮาก็กินแล้ว
ได้ข้าวได้น้ำน้ำ
แบบสะพายทีละอย่างทีละอย่างเนาะ
อ๋อ
แม่นอ้ายเฮาก็ดีใจ
สะใภ้บอกทีละอันละอันจนค่ำนะเนาะ
แม่น เป็นค่ำแบบนี้
เลย
บ่ได้ก็ดำมืดเมื่อ
ได้เชื่อได้ช่างแน่เฮาก็ พอจะใช้
เป็นหยังจังเฮ็ดแนวนี้เพราะว่ามันหลายคนหั้นนะ
อ๋อ
หลายคนช่วยเหลือเข้ามา ก็เลยได้บอกทีละคลิปละคลิปถ้ารวมกันแล้วมันสิบ่ฮู้ว่า
สับสนเนาะ
แม่มันสิบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเอามาให้
แม่นแม่น
เนาะ ก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีหยังมากกว่านี้ดอกพี่น้องเอ้ย
เลยเก่งอะไรบ่าวบอสนี่เนาะ
อันนี้
มีแต่นั่นเนาะบ่วัดมี
เก่งสุดยอดอ่ะ
<laughs> โดย
แต่ เฮามีช่องทางการติดต่อเพิ่นเนาะเวลาเพิ่นมาเพิ่นน่ะเฮาสิได้มาบัดมาถ่ายมาหยังมาต่อยนะ
ถ้าอยากติดต่อนี่ต้องเฮ็ดแนวใด
หลานเรามีหลานบ่
หน้านี่บ่
พวกลูกหลานเจ้ามีพวกโทรศัพท์บ่
มีหลาย
เออแล้วจะเอาพวกการติดต่อเนาะ
อ๋อ แล้วจึงเอาหลังไม้เนาะ
แม่นแล้วจะเอาหลังไมค์ให้
แม่น
เลย
ติดต่อเวลาเพิ่นมากเพิ่นหยังนะ
จะให้บ่าวบอยติดต่อก็ได้
เลยเพราะว่าเพิ่นเก่งเนาะ
เนาะแม่น
<laughs> โดย
เก่งด้านการติดต่อแบบโทรศัพท์นะพี่น้อง
โดย
ชำนาญ
<laughs> ก็นับถือเนาะ
สุดยอดสุดยอด
แล้ว นั่นเด้ เฮ็ดนี่เจ้าเองบ่สิเป็นคนเฮ็ดกับผัว
ต้องช่วยกันนั่นแหละอ้ายเฮาก็
ทำ
อ๋อ
ย่อเชยชี้รับผู้ตอก
มีแต่ ว่าอันเวลาเฮ็ดนี่ต้องย้ายขึ้นไปอยู่เฮือนแม่ย่าก่อนเด้อ ว่าจะ
บ่ได้ย้ายละอ้าย
บ่
บ้างเทื่อละด้านบ่
เอาเทื่อนี้ลงก่อน
ย่านไม้ตกถือเด็กน้อยนะบอกว่า
แล้วก็บ่ให้ตอนเฮ็ดก็บ่กลางเว้นเนาะมัน
แม่น เฮาก็ต้องเอาลูกขึ้นไปพุ่นละ
ต้องเว้น อืม
แล้วว่าตอนเฮ็ดตอนนั้นก็สิย้ายไปเพื่องใกล้ๆนี่โอ้ย่านได้เนาะ
อันนี้ก็บ่แม่นว่าทีมงานเฮาสิปะได้พี่น้องเอ้ยถ้าทีมงานเฮามาพบมาพ้อเฮาก็สิได้ช่วยเพิ่นอยู่
อยู่พังนี้ก่อนเฮาก็ได้
แม่นแม่น
บ่แม่นได้สิเปิดอัดลาดโลดเนาะ
จะมาช่วยคือเจ้านั่นแหละเนาะ
แม่นนั่นแหละก็เฮาจะเอาช่องทางการติดต่อไว้นำมื้อใดเพิ่นมากเพิ่น
บ่บอสยังบ่ฮู้ได้ว่าแม่นไผเป็นผู้อัน ให้ชื่อสังกะสีนี่
ผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศเพิ่นเป็นคนลาวคือกัน
อ๋อเฮาบ่ฮู้ชื่อเพิ่น
โดย
อ๋อโดย
เพิ่นบ่ได้บอกแล้วว่าไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเบ้าลี่สิตั้งกล้องแล้ว โทรหาเพิ่นหรือว่าเว้าชื่อเพิ่นเพื่อเพราะว่าเบ้าอีหลีก็บ่ได้ช่างถามเพิ่นนะคือแต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่ใจดีนั่นแหละเพิ่นจัง
อ๋อ โดย
ช่อยเนาะ
ช่วยมาเพราะว่าเพิ่นเฮือนชาวรจนาฮู้กระโปงของป้องน่ะนะยันกลางค่ำกลางคืนแล้วมันฝนตกแล้วพอบ่มีวังลบฝน
แม่น
ว่าซั่นซะ
โดย สุดยอดเลยว่าโอรอบนี้เนาะ
ด้วยตึงบ่
เพิ่นที่เพิ่นไว้วางใจเพิ่นว่าโอมาเนาะ
โดย อันนี้ก็ต้องพบความยากลำบากอยู่เวลาเฮาเฮ็ดภารกิจก็เพราะว่า
โดย
ด้วยเบาลีกนี่ก็บ่ว่าไงบ่มีรถใหญ่แน่ รถใหญ่ก็มีอยู่รถใหญ่รถน้อยๆนะรถใหญ่น้อย
รถเก๋งเนาะ
ด้วยก็เลยบรรทุก
มีรถเก๋งก็เลยแก้บ่ได้
บ่ได้เบาลีกก็เลยคิดว่าสิมาเอารถไถคนอยู่นี้จ้างเพิ่นให้เพิ่นไปแก้ทางสีให้แต่ว่ามาแล้วมันบ่มี
ใน มื้อก่อนนะบ่
ด้วยบ่มีก็เลยได้ยกเลิกไปแล้วก็เลยได้ติดต่อหาทางด้านเบาแอ เป็นธุระให้พี่น้องเบาแอเพิ่นก็ใจบุญสุนทานอีหลีนี่เด้พี่น้องเนาะ
ชุดหล่อเด้
หน้าตากันเล่าเรา
ย่องอยู่ละ
แม่น
โอ้เมื่อยเด้
เพราะง่ายๆทีมงานมีหยังช่วยกันอยู่แล้วนะพี่น้อง
แม่น
โดย
ผู้เพิ่นมีเพิ่นช่วยเอา
เป็นไดค่ำบ่เพิ่นมาผัวเจ้า
ค่ำมื้อละหาย
อ๋อแล้วเพิ่นฮู้อยู่บ่ว่ามานี่ทางยูทูบเบอร์สิเอา
ฮู้อยู่เฮาบอกอยู่
ของมามอบ อ๋อ
เฮาไปบ่มีเวลาว่างไป เขาเว้านำเฮานี่นะ เออเฮาสิท่าเอาอยู่ดอกเฮา
อ๋อ
ท่าเอานำอ้าย่
ว่าง่ายเพิ นจำเป็นอีหลีเพิ่นจังไปเผาเถียง
แม่น
ปลูกเถียงใหม่ก็บ่ง่ายอีกแม่นบ่
แม่น
เอาไปกินน้ำบ่ทางทีมงานเนาะก็ไป
แม่น
เรื่องอยู่น้ำ
ก็ดีใจเนาะมื้อนี้
ก็ถือว่า ดีใจนะเพิ่นเดี๋ยวจะให้บ่าวบอสพาเพิ่นขอบบุญขอบคุณทางพ่อใหญ่ใจดีอยู่เมืองนอก
ขอบคุณเป็นบ่บ่บ่
โดยให้บ่าวบอสเป็นผู้
บ่เป็นก็
เป็น
โดย
เฮียนแล้วเจ้าเนาะ
ผู้พาเว้าเนาะ
เฮียนบ่
เป็นผู้พาเว้าคนนั่ง
เขาจะเป็นนั่น
พาเว้าเด้อ
ในหน้าเด้
บ่วัดก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดนะทางทีมงานได้กันนี่ก็ขออภัยนำหลายๆเด้อถ้าเว้าอันใดบ่เหมาะสมเนาะ
โดยยกมือเด้อพาเพิ่นยกมือเด้อ บ่าวบอสพาเพิ่นยกมือ
ตาวันนเมอดิ
โดย มึงเด้อนบมือเด้อในรจนาเด้อ
เจ้าก็นบ
ยกมือไปเจ้าน่ะ
เจ้าก็นบแล้วเออ
มือ
บ่บอกเพิ่นแล้วจังสินบน้ำหลัง
อ๋อ โดยแล้วว่าเจ้านบ
บ่นบคือกันแต่ว่า อะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ขอขอบ บุญขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่อยู่ต่างประเทศ
ที่อยู่ต่างประเทศ
ที่บ่จักชื่อจักเสียงเพิ่นหั่นละ
ที่บ่ฮู้จักชื่อจักเสียงเพิ่นนั่นล่ะ
ที่ได้อัน ช่วยเหลือ
ที่ได้ช่วยเหลือ
ผู้ค้าเข้ามาในมื้อนี้
ผู้ค้าที่เข้ามาในมื้อนี้
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
สาธุมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ
เดี๋ยวบ่าวลีสิจะตบกล้องไว้ก่อนล่ะสิเปิดอัน รูปให้เบิ่งสั้นๆ ถ้าอยากอันนั้นเนาะ
โดยให้ทิปให้
ให้ทีมงานเบิ่ง
ถ้าใครจะเบิ่งรูปต้องเบิ่งช่องใดก็ได้เนาะ อาจจะต้องเบิ่งรูปดูเห็นรูปเพิ่นบ่ ก็ขออภัยโดย ก็ขออภัยทาง FC ที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องบ่วัดก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดก็ ให้อภัยบ่วัดนำแน่พี่น้องเอ้ยมีหยังอยากคอมเมนต์อยากตักเตือนบ่วัดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้พี่น้องเอ้ย โอ้เด็กน้อยหลายอีหลีเนาะ
มาเลิกเรียนแล้ว
โอ้ไปมอเดียวนี่บ่ อ๋อโดย
งานบ่มีแล้วนี่
เบิ่งรูปบ่
แม่
อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย
กินเออ ถามตาต่อได้ที่บ่บอส
ฮะ
ถามตาต่อได้
ว่ารอเบิ่งรูปบ่แม่นเนาะ
รออยู่มันน่ะ นั่นเด้
สัญญาณบ่มีแล้วเบิ่งก็ได้เนาะ
สัญญาณ
อ่ะก็บ่เป็นหยังเนาะ ขอเพียง
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วบ่
นี่เด้อพี่น้อง หล่อได้นี่ เพิ่นเป็นพ่อใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกพุ่นละ
เอ้ยรจนาเพิ่นนี่
เด้อเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮาบ่ได้รู้ชื่อเพิ่นใด
อ๋อ
แต่ว่าเฮามีแต่รูปเพิ่น เฮาก็บ่ได้สั่งถามเนาะ อ๋อแต่ว่าเห็นแล้วบ่รีบสิถ่ายต่อกันพี่น้องมีโทรศัพท์หน่วยเดียว ไมค์ก็บ่มี จนอีหลี
เอาอวยพรต่อ
ฮะยังบ่ได้แล้วบ่กันนี่
ยัง
เอาต่อเนาะ มีแต่ว่าขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
<laughs> บ่วัดกะว่าบ่ค่อยเก่งมีแต่ว่า ให้เพิ่นสุขกายสุขใจ
กายสุขใจ
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้อายุพันๆปีเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่
เนาะ
โดย
พ่อคือหนังจีนก็ดอกแบบว่าเนาะ
โดยสาธุ อ่ะ
ก็ถือว่าได้จัดให้ตามคำมัน บอกของเพิ่นจะได้เขาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเขาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ให้จบให้รอด
แม่นก็ขอบคุณเพิ่นทางทีมงานเฮาก็ที่ไว้วางใจเนาะ
แล้วก็ ให้ งานเฮาได้นี่งานสะพานบุญเนาะ
ถ้าเพิ่นบ่มอบหมายให้เฮาก็คือบ่ได้งานหั้นนะเพิ่นก็ ใจดีละสรุปแล้วกันเนาะ
โดย
อยากให้ชาวโลกที่ได้เบิ่งได้รับชมเนาะ
โดย
ถ้าไผมีเงินมีคำพอเหลือใช้เหลือจ่ายหรือว่ามีน้ำใจ ก็สามารถติดต่อทางทีมงานเข้ามาได้คือกัน เพราะว่ามันยังมีอีกหลายครอบครัวที่ ทุกข์ยากเนาะลำบากก็ว่าแม่น ที่
เอาโอเคเนาะท่านผู้ชมนี่ล่ะเบาลี่ก็ได้ทำภารกิจเนาะจนเสร็จสมบูรณ์
เสร็จสมบูรณ์แล้ว
มอบเครื่องมอบของเรือตั้งแต่มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดบาดนี้ แล้วก็มาซอยเพิ่น
แม่
เนาะ ก็ให้
คือเฮามามอบหมายฮอดถึงแล้วเนาะ
น้องรถ หน่วยไม้น้องรจนาหรือว่าเอื้อยรจนาเฮานี่แหละ
แม่น
อ้ายหยัง
สาวไทยไอ้วัง
อ้ายวังบ่
อ้ายวังเวียงเนาะ
ว่าไง
หรือว่าอ้ายง้อป้าบ่รจนาต้องง้อป้าไหม
โดย ต้องมั่นต้องเพียรต้องพากันอยากเฮ็ดอยากอันนั้นได้เพิ่นจังสิได้อีตนเฮาเพิ่นจังสิได้เบิ่งเห็นเฮา
โดยมานี่กับไพ่ไม้ป้ามื่นตาเต็มหน่วยบ่ได้ควันเข้าตาพี่น้องเลย
โดย
ลำบากเนาะ
ลำบากอ้าย
ควันมันไพ่ไม้ป้าเพิ่นมอดบ่ได้บ่
บ่ได้มอดเลยลาบไปเรื่อยๆเลย
ควันทั่วบ้านทั่วเมืองในเดือดร้อนและเด็กน้อยหันใจพืชนี่
แม่น
แม่น
แล้วสิอันนั้นอยู่บ่แล้วสิมุงอยู่บ่เฮือนไผ
เนาะ
มุ่งอ้ายเอ้ย
เพราะว่า บอกเพิ่นคิดทางเฮือนไผแล้ว จังใดแล้วจังว่ากันอีกทีเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าเขาก็ซื้อเพื่อไว้แพทย์หนึ่งเลยฮะเพราะว่าอ้ายเพิ่นว่า 31เนาะซื้อ32บอกให้ซื้ออัน5ฟุตเขาซื้อ6ฟุต
อ๋อ อ๋อ โดย
7บ่
7 ฟุต
7 เนาะบอกให้ซื้อ6เขาซื้อ7
แปะรถแปะเข้า
เขาก็
บ่บอส
ถือว่า
บ่โอนี่รอบคอบอีหลีเนาะ
เราขอไปก่อน
แม่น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 ถือว่า
เม็ดเราก็ซื้อไว้
ผู้มีประสบการณ์
โดย
แม่เยี่ยมอยู่เบาลิ
เพิ่น เคยเฮ็ดเนาะ
เคยเห็นกับงานแบบนี้
ดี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 
โอ้คนน้อยคนหนาววะนี่
ก็ถือว่า บ่เสียใจที่มอบหมายภารกิจให้บ่าโอเนาะ
โอ้ย
โอ้คนน้อยห้องดังขนาดเนาะ
แม่
ก็ขออภัยอีกอันนี้ก็ได้พี่น้องไอ้ลูกเพิ่นน่ะดื้อเพราะว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเด้เนาะ เพิ่นบ่ฮู้จักความ เด็กน้อยกำลังซนพี่น้องเอ้ย
กำลังชนเนาะ
โดย
แปะเชื่อๆก่อน
ฮะ
แล้วว่าภาษาเจ้า
นึ่งข้าวแล้วบ่มื้อนี้เอ้ย
นึ่งแล้วได้อ้าย
นึ่งแล้วแล้ว
แม่น
ตอนแรกนี่ได้
เฮานึ่งย่างเฮาแช่อีก
อ๋อมาไว้แล้ว
แม่น
โดย
เพิ่นมึงหนึ่งเว้นแน่ลูกเพิ่นยังน้อย ลูกเพิ่นอยากเด้
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย
ลูกน้อยเนาะหนึ่งเว้นแน่น้อยนึง ต้นสุดยอดเลยเนาะ
แม่น
อ้ายเพิ่นสิได้แต่อ้ายเพิ่นบ่อยู่แหละว่าสิเซอร์ไพรส์ทั้งสอง
มัน มื้อนี้เฮาก็จนเมื่อยแล้วมื้อนี้เนาะเพราะว่า
แม่น
มาก็สายเนาะ
แม่น
เมื่อนี่ก็เอาแล้วบ่เดินงานสะพานบุญเนาะ
ว่าเพิ่นว่าแม่นอยู่แต่ว่าอดเรื่องอดมันอดอยู่แล้วแต่เฮานะเพราะว่าเริ่มลุยอยู่แล้ว
ก็อดเอาเนาะ
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะได้ไว้วางใจให้เพิ่นได้เห็นความตั้งใจของ
น้องน้ำโซ่
YouTube เฮา เนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาก็อยากให้เพิ่นน่ะได้ทำบุญเนาะ
แม่น
และเฮาก็พร้อมที่จะเป็นสะพานให้นะพี่น้อง
บ่บอสเว้าหลายอีหลีเนาะจนน้องเพิ่นบ่ได้เว้าเนาะบ่บอส
อ้าวหรือซ้ำสัมภาษณ์ว่าวัดบ่ได้นี่
แม่น
เออ
เฮา
ตอนนี้
แม่น
ก็เอาขอโทษขออภัยหลายๆ
บ่จนบ่บอสนี่จนได้จวดเอาพี่น้อง
โดย
แม่น
เลยเนาะ
เอามาวัดสิขอไปนั่งอยู่พุ่นได้ซะเพราะว่าสิมานั่งเป็นหมู่เพิ่น
ได้จานเอาเนาะ
จักหน่อย FC เพิ่นสิว่าน้องเพิ่นบ่ได้เว้าเด้เพราะว่าเพิ่นเคยคอมเมนต์อยู่
โดย แม่น
เนาะ เข้าก็ได้แล้วรถถีบก็ได้รถถีบน่ะจะปั่นเป็นบ่น่ะ
แม่น เป็นไอ
เป็นอยู่ โดยผู้ว่าเจ้าได้ปั่นได้บ่
ปั่นได้
ปั่นได้
พอได้มีหน่อไม้น้ำมันเอาถือไปขายนั่นแหละ
อ๋อแต่เก่าเจ้าเฮ็ดบ่ได้ไป ย่างไป
หาไปไอ้
ย่างไป
ย่างไป
มื้อนั้นที่ข่อยมาเจ้าก็ย่างไปบ่ตลาด
แม่น
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นบ่เคยมีรถถีบแม่นบ่นี่
ไปก็ แม่นไอ้
เคยมีจักเทื่อแต่เกิดมานี่
บ่ได้มีแล้ว
บ่เคย
อืม
เวลาไปเอาน้ำเอาในเด้สิ
มีแต่หาบเอาไอ้แม่น
ห้ามเอา อ๋อถือว่า อันนั้นอีหลีเนาะอันนี้จะได้ สุดยอดในด้าน ความอดทนว่าซั่นซะเนาะ เป็นได้กลางค่ำกลางคืนเพิ่นเช้าให้หรือบ่นี่
เช่าแล้วได้ไอ้เฮามีเข้านั่นแหละป้อนให้เรา
อ๋อเจ้ามีข้าวป้อน
แม่น
มีข้าวมีนมเนาะมีข้าวแล้วก็ กินนมแม่
โอ้กินนมแม่ ทางที่ดีก็อยากแนะนำถ้านมแม่เพียงพอก็ให้กินนมแม่
แม่น
ดีกว่าเราจะกินนมผงพร้อม
อืม บ่เคยชื่อดอกเฮาอะมีแต่กินนมแม่นี่แหละ
นมผง เลยให้กินนมแม่วิตามินหลายนมแม่ วิตามินหน่อย
อีกอย่างก็เฮาบ่มีเงินบ่มีคำแน่เฮาก็ได้
นมผง แม่นบ่ แม่นแล้วเนาะ
แม่นกล่องหนึ่งก็เพลงได้อ้ายเป็นเช่นป้ายพุ่นเลย
โอ้ โดยนอนเชื่อไหมหรือว่าชั่วมือ
แม่น
โอ้
ใส่เสื้อไหมแม่บ่าวเวียงเอามาให้นั่นแหละ
โดยเสื้อนอนนี่เขาเอิ้นจังไดนะบ้านเจ้า
อืม
เชื่อบ่
เสื้อนอน
พอก
พอกผู้
พอกได้อ้าย
พ่อ
พวก
พ่อ
ฟอก
พ่อ
โอ้ยโอ้ยสุดยอด
ตัวพอพอก
แม่น
สระออกพอพอก เนาะ
แม่นแม่นแม่น
สระออกพี่
แม่น
แล้วออก
น้องเอ้ย ใส่ตัวพอ
ถือว่านั่นอีหลีเนาะถือว่าสุดยอดอีหลีอะไรพี่น้องเนาะ
อืม
ต้องขอโทษขออภัยทาง
แม่น
พ่อต่างประเทศเด้อที่เพิ่นที่เฮาบ่ได้มีความสามารถเว้าชื่อเพิ่นออกได้แต่ว่าเห็นแบบนี้เพิ่นก็น่าสิฮู้แล้ว
ว่า
แม่น
ว่าเป็นเพิ่นเนาะ
เป็นไผบ่
ว่าเป็นไม้ทั้งเพิ่นนะ
โดยเพราะว่า
เห็นรูปข้างในแล้วเนาะ
โดยเอารูปให้ทั้งเบาบอสเบาแอร์เบาบอยเบิ่งแล้ว
แม่น
แต่ว่าโทรศัพท์เบาลี่เนื่องบ่ได้
หน่วยเดียวได้เนาะ
หน่วยเดียวพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้พี่น้องก็เลยว่า
ไม่ก็ยังบ่มีนะเด้
โดยต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆหรือว่าเบาลี่คลิปนี้เบาลี่สิเอารูปเพิ่นขึ้นทางด้านอันหน้าปกเลยก็ได้
โดย
เพื่อที่ เอาขึ้นหน้าปกไว้เลยเนาะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอย่างสุดใจว่าซั่นจ้า
แม่น
อ่ะวันนี้ ให้น้องรจนาหรือสาวรจนาขอบคุณเพิ่นอีกครั้งหนึง เพราะว่าเพิ่นให้ทั้งสังกะสีทั้งผ้ากระจาดเนาะ
อ๋อแม่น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 ต้องขอบคุณเพิ่น
ก็เครื่องมือ ครับ โดยเอาอีกครั้งหนึ่งเด้อโดย
ขอขอบคุณพ่อเฒ่าที่อยู่ต่างประเทศเฮาก็บ่รู้จักชื่อเขา ຂໍໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຫາເງິນຫາຄຳໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ສາທຸ.
ເອົ້າ ບາດນີ້ດຽວທາງທີມງານພວກເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວໄດ້ບາດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເມືອແລ້ວ ມັນຄ່ຳ ກັບແລ້ວ.
ກັບກ່ອນ ມື້ໜ້າມື້ໃນຈັ່ງຊິມາ
ຢ້ຽມຢາມ
ຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ຊິໄດ້ມາເບິ່ງເລື້ອຍໆຢູ່ດອກບາດນີ້ນະ.
ມາຢ້ຽມມາຢາມ
ໂດຍ
ເນາະ.
ເນາະ ໄປ ບ່າວບອດ ທາງທີມງານເຮົາກໍເປັນໃດ?
ໄປໆ ບ່າວບອດ ລືມ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ໄດ້ຈອດນະບ່າວບອດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮະ ໄມ້ເນາະ ໂດຍ
ໄປ ບ່າວບອດ
ໄປໆ
ໃຈເດີອ້າຍເອີຍ.
ໂດຍ.
ບ່າວບອດ ບ່າວໂອລີນີ້ລະ.
ໂດຍ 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 ເນາະ ພາລະກິດໃນມື້ນີ້ກໍຄືເກືອບເສັດສົມບູນ 100% ແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ມຸງ ກໍຄືເປັນຜ້າກະຈາດສັງກະສີອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ມອບເຖິງເຮືອນຊານຂອງສາວລົດຈະນາເພິ່ນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ທີ່ເວົ້າບໍ່ມ່ວນນວນຫູເນາະ ກໍມີເວລາຫຍອກກັນບ້າງອະໄລບ້າງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມາກັນຫຼາຍຄົນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຄວາມເລິກໆຄວາມໃນແລ້ວກໍຄືຕັ້ງໃຈມາຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາມອບໝາຍງານທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄດ້ມອບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຕອນນີ້ກໍໄດ້ຮອດມືເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ເອົາເປັນວ່າເນາະ ຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາເປັນວ່າຄລິບໜ້າຈັ່ງມາພໍ້ກັນໃໝ່ ສະບາຍດີເດີ.